คือทั้งหมดอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะครับนี่ผมพูดโดยประสบการณ์ ถ้าศาลเห็นว่ามีหลักฐานเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้แล้วเนี่ย นะครับแล้วก็จำเลยได้แสดงเจตนาที่จะไม่มาศาลเนี่ย
ครับ
นะครับคือการพยายามอธิบายว่าไม่ไปก็ได้เนี่ยนะครับปัญหาแล้วไม่ไปแล้วก็จะผิดหมายทำไมเขานัดพร้อมใครอ่ะ เพราะนี่นะครับ ถ้าเราเนี่ยนะครับเดินเข้าไปติดกับ เพื่อให้เกิดการพิพาทเกิดเป็นสงคราม ย่อมขึ้นมาหรือจะขยายสงครามกันออกไปนั่น สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่เราต้องซึมซับบทเรียน คือการเสียปราสาทพระวิหาร และรวมกระทั่งที่ไปหยุดยั้ง ในเขตพื้นที่ อ้างสิทธิ์ไทยกัมพูชาเนี่ย โดยจะเอาเรื่องผลประโยชน์ พลังงานก่อนเหนือดินแดน มาครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน มนุษย์เนี่ยรู้จักกันได้ แต่ต้องแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ชาติ กับผลประโยชน์ส่วนตัว ชาติต้องมาก่อน คือเนี่ยนะครับ คือรัฐเอง ต้องไม่อาศัยสถานการณ์นี้ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เพราะมิฉะนั้นทหารเขาก็จะประกาศใช้กฎอัยการศึก แล้วก็จะกลายเป็นอีกเรื่องอีกสถานการณ์หนึ่ง นี่จุดที่คิดว่าเนี่ยนะครับไม่ควรจะเกิด แต่ว่าจุดนะครับ จากการประกาศศักดา เรื่องการเนี่ยนะครับ ว่าถ้าทางการพม่าไม่จัดการว้าแดงเนี่ย ทางการไทยจะไปจัดการเองนี่พูดเป็นครั้งที่สองเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ย เครื่องบินของกองทัพพม่าเนี่ย เจตนาชัดเจน แสดงออกเนี่ยนะครับล้ำเข้ามาในเขตแผ่นดินไทย จะเป็นครั้งที่สามครั้งที่สี่ นะครับภายใต้รัฐบาลนี้อยู่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้มีน้ำยาอะไรแต่ว่าการประกาศแบบนั้น เหมือนกับการประกาศเนี่ยนะครับ เรื่องที่จะเจรจาปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ถ้าเจรจาไม่ได้ก็ทุบ นะครับกรมน.แก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนใต้ยาเสพติดไม่ได้ ก็ยุบทิ้งกรมน.
ครับ
เหมือนเคยยุบทิ้งสบต.และพตท. 43 ซึ่งปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งวันนี้ นะครับแม้ว่าเอาสบต.กลับมาแล้ว แต่ว่า สถานการณ์มันเกินเยียวยา คือการแสดงออกเนี่ยนะครับต่างๆนั้น มันก็เป็นที่น่าสงสัยว่า เอาความมั่นใจอะไรกันมา และท้ายที่สุดมันก็เกิดความเสียหาย สามชายแดนภาคใต้หลังจากคุณทักษิณลงเนี่ยก็เห็นสภาพกันอยู่ว่า ความรุนแรงก็ทวีตามลำดับ
ครับ
และยิ่งไปสำแดงเนี่ยนะครับที่ปปส.กันอีก นะครับเราเองก็เห็นว่ามัน รอบด้านเนี่ย <coughs> เรามีปัญหา และที่มากกว่านั้นเนี่ยนะครับในภูมิภาคนี้เนี่ย เราเดินเกมนะครับเรื่องการต่างประเทศ เรื่องการจัดความสัมพันธ์ เรื่องการถ่วงดุลของมหาอำนาจ เราเป็นประเทศเนี่ยที่หลอยถ้วยประเทศหนึ่ง เวลาที่จะเอาใจอเมริกาให้เขามาสร้างกงสุลสถานกงสุล นะครับซึ่งเป็นกงสุลที่เกินความจริง มูลค่าเนี่ยนะครับร่วมหมื่นล้านที่เชียงใหม่
ครับ
จนกระทั่งจีนเขาสงสัยว่าเป็นที่ปฏิบัติการอะไร ที่จะเป็นภัยกับเขาหรือไม่ นะครับขณะนี้เนี่ยนะครับในเวียดนาม นะครับรัสเซียก็มีนะครับ มีฐานที่มั่น ที่กัมพูชาก็ ฐานของกองทัพจีน นะครับโดยเฉพาะกองทัพเรือเนี่ย ฝากพม่าเนี่ยนะครับ ก็มีทหารจีนกันเป็นแสน ขนาดของไทยนั้นเนี่ยนะครับ วันจะเอาใจจีนก็ส่งอุยกูร์ไป อเมริกาก็นะครับงดวีซ่า ขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์ วันเอาใจอเมริกาจีนก็ไม่พอใจ
ครับ
เห็นไหมคือประเทศที่มันร้ายหลัก นะครับ มันก็จะกลายเป็นปัญหาแบบนี้ ความเป็นจริงเราต้องเป็นเรา บูรณภาพแห่งดินแดนต้องเป็นของเรา นะครับแต่ว่าการเดินเนี่ยนะครับตั้งแต่สนธิสัญญาซึ่งเป็นเบี้ยล่างตั้งแต่จัดแม็กนะครับเอนโดแปซิฟิกนะครับจนกระทั่งไมตรีและการพาณิชย์ ที่เราไปจับมือกับอเมริกาแต่เวลาอเมริกามันจะสะบัดมือก็ไม่ได้สนใจอะไรเรานะ
ครับ
กรณีไทยกัมพูชานั่นเนี่ยนะครับ ถ้าสถานการณ์เนี่ยนะครับ มันเดินเนี่ยเราอาจจะเจอสองฝากก็ได้ นะครับฝากพม่า กับฝากกัมพูชา นี่ไม่นับสามว่าชายแดนภาคใต้เนี่ย นะครับก็อาจจะตูมตามตูมตามอะไรเพิ่มขึ้นไป คือการคิดอะไรเนี่ยนะครับ มันต้องคิดเรื่องชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องใหญ่ นะครับซึ่งผมก็ยืนหลักกับประเทศไทยต้องไม่เสียดินแดนแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียว นะครับและนักการเมืองคนใดขายชาติก็ต้องจัดการเสีย นะครับไม่มีอะไรสลับซับซ้อน นะครับอย่างที่ผมบอกว่า เรื่องของชาติบ้านเมืองมันต้องมาเหนือเรื่องส่วนตัว นะครับคนที่เห็นเรื่องส่วนตัวเหนือกว่าผลประโยชน์ชาติถ้ามีลักษณะการขายชาติก็ต้องจัดการอย่างเป็นเสร็จ เพราะประเทศของเรานั้นเนี่ยนะครับ อย่างที่เราก็ได้พูดหลายครั้งว่า ถ้าไม่ได้ปรับทางยุทธศาสตร์ยุทธวิธีนั้น นะครับเราก็จะเจอปัญหากันแบบนี้ เรื่องในวันที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น นะครับระหว่างไทยกัมพูชาก็เกิดขึ้นกันจนได้ นะครับและถ้ากุมสภาพไม่ดี นะครับเราก็จะเสียดินแดน นะครับไม่ได้เสียในสงครามแต่ว่ามันไปเสียที่ศาลโลก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามทั้งเกียรติภูมิศักดิ์ศรีแห่งความเป็นชาติ นะครับไม่ได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ไม่ใช่ระดับนั้นนะครับแต่เป็นเรื่องบูรณภาพแห่งดินแดน ที่ใครที่จะเข้ามานะครับกระทำการลุกล้ำไม่ได้ แต่เราก็โดนเนี่ยนะครับฝั่งพม่านี่ลูบคมไม่รู้จะลูบยังไงแล้ว
หลายรอบครับ
นะครับเพราะว่าลูบจนกระทั่งไม่มีคมแล้ว
ครับ
เราเนี่ยนะครับก็ผมว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม นะครับคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบ คิดดีๆนะครับ ต้องเข้มแข็งอย่างฉลาด นะครับ ไม่ใช่เข้มแข็งแบบโง่ๆนะครับแต่อ่อนแอก็ไม่ได้ ชาติคือชาตินะครับเพราะฉะนั้นผมว่าสถานการณ์นี้ นะครับคนที่มีหน้าที่ก็ควรจะรู้ว่าควรจะทำอย่างไร แต่ถึงที่สุดนะครับ ไม่ว่าดินแดนนะครับหรือว่าการสูญเสียแห่งสงคราม ไม่ควรจะเกิดขึ้น นะครับเรื่อง JBC นั่นนะความเป็นจริงอย่างที่ผมพูดมาหลายครั้งว่า ปัญหาชายแดนเนี่ยนะครับทุกด้านนะครับยังมีหลายพื้นที่ที่เป็นเขตพื้นที่การอ้างสิทธิ์ นะครับที่ยังไม่เป็นที่เรียบร้อย เป็นจำนวนมากนะปักปันเขตแดนกันไม่เป็นที่เรียบร้อยนั้นก็ยังเป็นปัญหาอยู่ แต่เราเป็นประเทศที่เสียเปรียบในอดีตมาโดยตลอด เพราะเนี่ยนะครับประเทศที่อยู่รอบไทยทั้งหมดนั้น ล้วนแต่เป็นประเทศราชของมหาอำนาจ ไม่ว่าอังกฤษหรือฝรั่งเศส ซึ่งเขียนแผนที่เอาเปรียบไทยมาโดยตลอด นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ที่ต้องติดตาม ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ กรณีรัฐมนตรีสาธารณสุข นายกสภาพิเศษของแพทยสภาเนี่ยนะ ได้ใช้สิทธิ์ในการวีโต้ นะครับแล้วก็ตามด้วยข่าวแชท ที่มีมาปล่อยอะไรกันนั้น ยิ่งเอาเนื้อหาอะไรออกกันมานั้น ท้ายที่สุดนั้นระยะเวลากว่าจะถึงแพทยสภานัดประชุมใหญ่ วันที่ 12 มิถุนายนนะครับตรงกับวันพฤหัสวันที่ 13 มิถุนาก็ศาลฎีกานัดเนี่ยกระแสเนี่ยนะครับ ในบรรดาแพทย์ นะครับอาวุโสทั้งหลาย และแพทย์เนี่ยนะครับที่รักษาเกียรติภูมิทั้งหลาย รวมกระทั่งประชาชน นะครับก็จะเนี่ยนะครับ ก็จะ แสดงเจตนา นะครับคัดง้าง กับการใช้สิทธิวีโต้อันนี้ ความเป็นจริงก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายผมก็พูดชัดมาตั้งแต่ต้นว่า อย่างไรรัฐมนตรีสาธารณสุขซึ่งเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนั้น นะครับเขาไม่วีโต้เขาเข้าพรรคเขาก็เจออีโต้
อืม
นะครับมันไม่มีทางเป็นอื่น นะครับส่วนปลายทางวันที่12ก็เป็นเรื่อง ของปลายทางแต่ต้นทางนั้นเนี่ย ก็เพื่อความสบายสำราญใจแม้กระทั่งการอ้างรายละเอียดแต่ละข้อกันมานั้น ผมก็นั่งไล่อ่านนะครับแต่ว่าไม่ต้องการจะเข้าไปในรายละเอียดเท่านั้นเอง แต่ว่านี่นะครับ เมื่อได้แสดงเจตนานะครับในการใช้สิทธิวีโต้นี้ กระแสเนี่ยนะครับของแพทยสภาเนี่ย รวมกระทั่งบรรดาแพทย์ทั้งหลายก็ต้องยอมรับ นะครับว่าก็จะ มากยิ่งขึ้นนะครับรวมกระทั่งมากภาคประชาชน ก็ล้วนเนี่ยนะครับ เป็นองค์กรเดียวกันที่เคยประกาศ นะครับไม่เอาบ่อนคาสิโน เห็นได้ชัดว่าเครือข่ายแพทย์ตอนนั้นออกมามาก
ครับ
นะครับจนกระทั่งเนี่ยนะครับ จากนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่12เนี่ย เราจะเห็นว่าบ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับ จะมีการเรียกร้องเพื่อรักษาเกียรติภูมิของแพทยสภาในการทำหน้าที่ นะครับคุณสมศักดิ์ก็ได้ทำหน้าที่กันไปแล้วนะครับผมก็เข้าใจนะครับเขาไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่รู้จะเข้าพรรคยังไงวันเถอะ
อืมกลับบ้านไม่ได้
นะครับนี่คือข้อเท็จจริง นะครับส่วนเรื่องแชทเรื่องยิ่งก็มีการปลุกกันเข้าไปหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
ครับ
นะครับก็ดูปลายทางกันแล้วกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่นี่นะครับ ไม่ได้หมายความว่าผลของการวีโต้ นะครับหรือแม้ว่าเสียงเข้าประชุมเกิดไม่ถึง2 ใน 3มันจะมีผลวันที่13ไม่ใช่มันก็ไม่มีรายละเอียดมันจบไปแล้ว นะครับเพียงแต่ไม่เห็นด้วยกับการนะครับลงดาบเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือว่า แพทยสภาเนี่ยนะครับถ้าวันนั้นเข้าประชุมไม่ถึง2 ใน 3สมมุติว่ามีอิทธิฤทธิ์ขึ้นมาเนี่ย นะครับก็หยิบยกมาพิจารณาใหม่ได้ทีนี้ นะครับหลังจากสู้กันเรื่องนะครับยืนมติแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่ายืนแล้วเนี่ยนะครับเสียงไม่ถึง2 ใน 3แล้วมันจะจบไปนะครับโดยดึงเนี่ยนะครับซีกหนึ่งนั้น นะครับไม่ให้ไปออกมาเนี่ยครับเข้าไปทำหน้าที่
ครับ
ในการประชุมเรื่องก็ไม่จบเขาก็หยิบมาพิจารณาใหม่ แต่ว่าเนี่ยนะครับการสอบสวนมติเดิมเนี่ย นะครับการชี้ต่างๆมันเสร็จสิ้นกันไปแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยนะครับที่คุณชาญชัยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์อดีตสวสมชายหมอตุลและก็พี่นกเขาเราเนี่ยนะครับ ที่ไปยื่นหลักฐานให้กับทางศาลฎีกา ที่น่าสนใจนั้น คือเรื่องใบเสร็จ ใบเสร็จเนี่ยนะครับที่มีการชำระเงิน ทุกสัปดาห์นั้น ว่ามันมีค่ารักษาโรคอะไรบ้าง นะครับซึ่งเนี่ยนะครับ เกินกว่าเนี่ยนะครับเกินกว่า90 กว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าห้อง
ครับ
นะครับค่าอาหาร นะครับค่านวดกายภาพบำบัด ค่ารักษาเนี่ยขี้เล็บเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทุกอย่างมันไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ไง เพราะเนี่ยนะครับ เวชระเบียนมันก็จะไปสวนกับใบเสร็จไม่ได้ถ้าคิดจะทำใหม่ นะครับและบัดนี้ใบเสร็จมันเรียบร้อยกันไปแล้วนี่
ครับ
มันได้เห็นนะครับใบเสร็จก็ได้อธิบายเหมือนกันว่า คุณรักษาเรื่องอะไร นะครับค่าใช้จ่ายก็ต้องตรงกับการรักษา ค่าใช้จ่ายก็ต้องตรงกับเวชระเบียน
ครับ
นะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับถ้าไปเปลี่ยนนะครับไปเปลี่ยนใหม่มันก็ไม่ตรงของเดิมมันจะกลายเป็นปัญหาหนักขึ้นไหม แล้วเวลามันจะแต่งเรื่องใหม่มันไม่ใช่แต่งง่าย นะครับไม่ว่าใครทั้งนั้นเคสไหนทั้งนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่ตอนเดียวนะครับตอนจ่ายตังค์เนี่ย นะครับปกติหลักใหญ่เนี่ยก็คือค่ารักษา
ครับ
นะครับที่เป็นปกตินะครับถ้าจะผ่าตัดก็ค่านู้นค่านี้ค่านู้น นะครับ แต่นี่นะครับหลักๆก็คือค่าห้อง กับค่าอาหารค่านวด นะครับค่ารักษาเนี่ย ปติ๋วเนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่อยากจะไประบุตัวเลขนะครับ ก็รอถ้อยแถลงรายละเอียดต่างๆ ทั้งหมดมันอธิบายความเป็นอื่นไม่ได้ นะครับรวมกระทั่งเรื่องข้อเท็จจริงต่างๆทั้งเป็นข้อกฎหมาย นะครับรายละเอียดต่างๆหรือแม้กระทั่งประจักษ์พยาน อย่างพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ ก็อธิบายกันอย่างครบถ้วนหรือการสอบสวนของวุฒิสภา ที่ อดีตสวสมชายแสวงการเป็นประธานก็รายละเอียดครบถ้วน ข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยนะครับที่ชาญชัยอิสระเสนารักษ์ไปยื่น ข้อครบถ้วนนะครับองค์การแพทย์หมอตุลก็ นะครับก็อธิบายความอย่างชัดเจนและก็สรุปรวมนะครับทางพี่นกเขาเราก็มาสรุปให้คนนะครับได้เข้าใจตลอดกันทั้งเรื่องนั้น และก็มองเห็นเหมือนกันก็คือว่า นะครับแม้ว่านี่ครับใครจะไปเล่นแร่แปรธาตุที่แพทยสภาสมมุติว่ามีการสำแดงเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีผลอะไร ต่อการพิจารณาในวันที่ 13 ปัญหาก็คือว่าคุณทักษิณจะไปหรือไม่ วันนี้เนี่ยนะครับสถานะเดิม ของการเป็นโจทก์และจำเลย โจทก์ในอดีตคือคตส.ปปช.นะครับ หรืออาจจะมีอัยการด้วย แต่จำเลยมีคนเดียว คือคุณทักษิณ
ครับ
นอกจากหน่วยงานนี้นะครับทั้งเรือนจำพิเศษ นะครับกรมราชทัณฑ์ และโรงพยาบาลตำรวจนะครับหัวแถวของแต่ละหน่วยงาน จะต้องเนี่ยนะครับทำคำชี้แจงภายในวันที่ 30อีกนะครับซึ่งจะจบในวันพรุ่งนี้แล้วนั้นเนี่ย คำว่านัดพร้อมเนี่ย นะครับก็คือพากลับมานะครับสถานะเดิมก่อน คือโจทก์และจำเลยก็นัดพร้อมโจทก์และจำเลย แล้วก็ไปปิดหมายที่บ้านจันทร์สองล่าแล้วเนี่ย นะครับแสดงว่าโจทก์จำเลยเนี่ยนะครับต้องไป ศาลก็บอกหรือไต่สวนก็นัดพร้อมหรือไต่สวน นะครับโจทก์และจำเลยจะไม่ไปได้ไง แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลเพราะคุณทักษิณ ก็ตอบเรื่องนี้ไม่ชัดเจนตัดสินใจตอนเที่ยงคืนวันที่12เพราะนี่นะครับ ถ้าวันนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าศาลเห็นว่าเป็นการกระทำ ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายต้องกลับสู่สถานะเดิม บุคคลอื่นจะมีเรื่องการละเมิดอำนาจศาลผลพวงถัดจากนั้นก็ตามไป
ครับ
ปัญหาว่าก็ต้องทำใจเรื่องกลับ เรือนจำ นะครับความจริงตัวเองก็ไปอยู่ช่วงประเดี๋ยวประดาวนะ มันยิ่งกว่าศาลาวัดใจซะอีก ถ้าไม่มานะครับถ้าศาลเห็นว่าไม่มีเหตุผล ก็ต้องออกหมายจับ นะครับแล้วก็นัดใหม่ หรือเนี่ยนะครับ อ่านเฉพาะส่วนคนที่มา ถ้าศาลเห็นว่าข้อมูลเพียงพอจะวินิจฉัยหรือศาลจะให้โอกาสอีกสักนัดหนึ่ง คือทั้งหมดอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะครับนี่ผมพูดโดยประสบการณ์นะครับที่เห็นกันมาซึ่งนี่นะครับมีตัวอย่างซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ถ้าศาลเห็นว่ามีหลักฐานเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้แล้วเนี่ย นะครับแล้วก็จำเลยได้แสดงเจตนาที่จะไม่มาศาลเนี่ย
ครับ
นะครับคือการพยายามอธิบายว่าไม่ไปก็ได้เนี่ยนะครับปัญหาแล้วไม่ไปแล้วก็จะปิดหมายทำไมเขานัดพร้อมใครอ่ะ เขานัดพร้อมโจทก์และจำเลย นะครับและจำเลยไม่ไปได้ นะ
Music.